มีใครรู้จักเกมนี้บ้างเนี่ยเป็นเกมที่มีผู้เล่น2คนโดยฝ่ายหนึ่งจะเล่นหมากดำอีกฝ่ายหนึ่งจะเล่นหมากขาวเนี่ยนะการจัดวางเริ่มต้นดังภาพด้านบนเมื่อเริ่มเกมผู้เล่นจะต้องผลัดกันวางหมากฝ่ายดำจะเริ่มก่อนลองดูดิเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนี่ไงเพราะว่าเพียงแค่วางหมากในช่องว่างที่มีอยู่ในแบบใดๆแนวนอนแนวตั้งแนวทะแยงได้หมดและหากมีหมากของอีกฝ่ายอยู่ระหว่างหมากของฝ่ายเราสามารถเก็บหมากของอีกฝ่ายเป็นหมากของเราได้กรุณาวางหมากได้เฉพาะที่ช่องที่สามารถพลิกหมากของฝ่ายตรงข้ามได้นะช่องที่สามารถวางหมากได้จะถูกไฮไลท์ไว้แล้วถ้าผ่านก็คือชนะเลยใครมีหมากมากกว่าชนะแน่นอนจะเครียดหรือเปล่าผมว่าผมไม่เครียดหรอกผมชิวๆผมสบายๆอยู่แล้วมาดิชิงจังผมเริ่มก่อนนะผมขอเอาอันนี้ก็นั่นไม่รู้มันอาจจะเท่ากันก็ได้ไงเฮ้ยรู้ดิ เฮ้ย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 ทางนี้ดีกว่านี่เฮ้ยโอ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 ้ยโหดร้ายว่ะโหดร้ายว่ะเอาเด้ เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ What อันนี้ได้ไหมเฉียบเฮ้ยผมก้าวแล้วผมนำเขาอยู่ ผมนำเขาอยู่ เป็นไง เฮ้ยบะเฮ้ยเก็บ2 2มันรู้สึกมันแหม่งๆวะทุกคน รู้สึกแหม่งๆรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะทุกคน มันเหมือนมันจะเอ้ยอันนี้ได้ไหม สวยงามครับสวยงามกินหมดแพ็ค เอ้ยผมนำเขาอยู่นะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นต่อ12ยังนำอยู่ไม่กลัวหรอกมาเด้18-13มาเด้ดึงอย่างเดียวผมอะผมดึงตัวที่มันเยอะที่สุด เอาเด้20อะยังก็เยอะกว่าเฟี้ยวๆไป เฮ้ย น่ากลัวแฮะ ให้ลงตรงนี้เอาลงตรงนี้กันเผื่อเฮ้ยใจเย็นหนุ่ม21โยผมยัง เอาดิสู้อ่ะ อุ้ยเอาคืนมา22 19เอาดิ จิบเป่งละ เหมือนจะยังไงไงก็ไม่รู้อ่ะมันแปลกๆนะทุกคน อ่ะพอเอาคืนมาเฮ้ยเล่นยังเอ้ยเขานำอยู่หนึ่ง ผมไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าผมก็ไม่กลัวนี่ จะเอาคืนผมเอาคืนหมดแน่ล็อกนี้ฉวยฉวยเลยโอ้ยฉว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 ย30-23วู้ ลงลั่น มาดิ31มาใครจะไปที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องตึงตังแล้วถ้าเรื่องตึงตังเฮ้ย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 ยังนำอยู่ยังนำอยู่ What อันไหนเยอะกว่า ผมว่าอันนี้ไหม อันนี้ป่ะอันนี้เยอะกว่า31เฮ้ย ชีสกังฟู ไอ้เกมแม่งโห เฮ้ย โอ้ยเสียตังค์ด้วยเหรอจอนโคตรโหดไม่ยอมไม่ยอมขออีกรอบดิผมว่ามันต้องมีคนที่แบบสู้มืออะสู้ได้ดิ มาเริ่มก่อนดิแยะแม่งแม่งวะเล่นเล่นไปสามสามสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม แพ้ได้ไงวะเมื่อกี้ผมก็นำเขาอยู่นะทุกคนผมถามจริงๆเลยผมแพ้ได้ไงเอาอะไรมาไม่ชนะ <laughs> แพ้ได้ไงวะ ตรงนี้ถูก นำอีกแยะไอ้นำมันมาอีกแยะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมวะ เอาคืนดิมาเด้มาเด้เอียงไปก่อนเล่นแบบเล่นฉีกเฮ้ย เล่นฉีกเล่นฉีก อุ้ยตรงนี้เป็นของเรา ตายแล้วสวยแล้วทุกคนดึงเชงดึงเชงดึงเชงคืออะไร อ่ะกินมุมไปเฮ้ยผมถึงผมไม่นำผมก็มานะเดี๋ยวผมจะแบบเอาลวดเดียวแบบหัวที่หัวตำไปเลยอันนี้เก็บหมด นี่มาแล้วเอาคืนแล้ว ตานี้ผมเก็บแล้วนะ ตานี้ผมเก็บด้านผมเก็บเฮ้ยเขาเหมือนจะเสร็จผมนะทุกคนถ้าผมเอาตรงนี้ผมตรงนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวสอนเทคนิคให้คือเล่นๆไปเถอะนำๆไปก่อนเดี๋ยวก็ชนะเองแหละอ่ะตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันสวยกว่าทุกคน มันเป็นหัวมุมนะ เอ้ยอย่ามาทะลึ่งตึงดังนะชึ่งดึงดังนะอุ้ยชึ่งดึงดังเลยผมทะลึ่งดึงดังผมมาเด้ นี่ผมล้อมแล้วเป็นไง ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าล้อม ไม่ค่อยดีว่ะอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเขาจะกินผมตรงนี้แน่ๆเลยชัวร์ไหมเราเห็นตาทิพย์ไหม ไม่กินเฮ้ยเอาคืนดิรออะไรล่ะ มาดิจัดเต็มอ่ะ จัดเต็ม36-11ยังไงก็ชนะ วัดยังไงก็ชนะ ตาที่ผมเกิดว่ะผมเกิดว่ะทุกคนผมเกิดมาเกิดไหม กินข้างบนเลยมันวางได้จุดเดียวทุกคนครับโอ้ยเอาดิเอาคืนเอาคืนเฮ้ยตาที่ผมเกิดว่ะ โอ้ยเอาคืน <laughs> มันเป็นเกม เอาคืนมาไหมเฮ้ยผมชนะเนี่ยชนะแบบจริงจังเลยเนี่ย เฉียบ โอ้โห จุกรู ผ่านไหมผ่านแล้วชนะยัง หมดแล้วดิ มันไม่ โอ้ยกูตกใจนึกว่าแพ้โอ้โหมาดีมาดีเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะเฮ้ยผมสูตรเดิมแล้วสามเหลี่ยม อุ้ยต้องเล่นยังไงวะเมื่อกี้ผมเล่นยังไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เฮ้ยมาดิเกมมันนิ่งนะเกมเรานี่มันนิ่งนะเท่ากันแล้วนะที่เปิดไมค์คูไปก่อนเปิดไมค์คูไปก่อนมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไร้กาดผมขึ้นนำไปก่อนเลยจุกรูจุกรูอุ้ยอุ้ย ยังไงก็ชนะรอบนี้เปิดไปก่อนได้เปรียบ โอ้ยเฮ้ยทำไมมันมาดิกินมุมอ่ะ อุ้ยตายแล้วทุกคนเอาคืนครับ What มาดิ13-12เยอะกว่าผมยังนำอยู่มาดิเน้นเยอะกว่า15-10อะไรวะเนี่ย มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้ได้ไงวะเดี๋ยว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  อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปกินมุมก่อนเอามุมก่อน <laughs> ไม่ได้เลยกูไม่มีอะไรแล้วเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วรอบนี้ โอ้ยไอ้จ่า What หมดความหวังนั่งเอาดิเฮ้ยมันไม่ได้กินผมละ เยี่ยมครับรอบนี้เยี่ยมยังไงวะ คืนเอาคืนเอาคืนเฮ้ยผมสู้ได้อยู่นะสู้ได้อยู่เฮ้ย เอาคืนมาดิเอาสักผมเอาสักเงียบเลยเอาคืนกดมาดิสักปุ่มหนึ่งมา อุ้ยตายแล้ว อุ้ยหมากล้อม โอ้ย ได้ปุ่มเดียวด้วยอ่ะอุ้ยเอานี่ก่อนผมต้องเอาอันนี้ก่อน มันไม่มีทางเลือก กูแพ้ได้ไง ไม่ได้จะแพ้พี่ ไม่แน่ไม่แน่เอาสักอันนึงก่อนโอ้ย โอ้โหห่างกันเกินมาดิเอามาดิเล่นมาได้เดี๋ยวจะสอนให้เดี๋ยวจะสอนมวยให้ดูออกเฉยเลยมาดิสามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยมโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอบนี้เล่นโหดรอบนี้เล่นโหดไม่กลัวหรอกไม่กลัวเปิดก่อนได้เปรียบครับมุมนอกเสร็จเราอันนี้ สวยสวยสวยมุมนอกครับผมกินมุมนอกครับเอามุมข้างนอกครับจัดมันข้างนอกครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับอุ้ยไม่ได้ดิตรงนี้ดีกว่าตรงนี้สวยกว่า เจ็บนะน่ะเจ็บจี๊ดเลยปะล่ะมุมข้างนอกครับต่อมาครับอุ้ยตายละต่อกันไปครับอุ้ย อุ้ยผมมีสิทธิชนะนะเนี่ยรอบนี้มีความเป็นไปได้อย่างมากแท้เหลาให้ไหลลา ไหลลาไหลลาไหลลาโจจิงฉือกินสองเรียบร้อยครับฝั่งนี้เป็นของผม ฝั่งนี้เป็นของผมแล้ว happy อุ้ยตายนี่มันกินกล้วยปะเนี่ยอันนี้กินกล้วย ง่ายเลยอะทุกคนมันง่ายเลยอันนี้ผมกินกล้วยเลย เอ้ย น่ากลัวอยู่ก็ยังน่ากลัวอยู่แหละ เอาเด ไหลหลาไหลหลา อุ้ย เฮ้ยก็เคี้ยวยากอยู่นะทำเป็นเล่นไปได้อยู่นะ เฉียบโอ้โห ผมแงะเริ่มแงะเริ่มคนแรกตลอดเลย เอาจริงจังเลยนะผมจะแบบเล่นจริงจังเลยตอนนี้ผมว่าน่าจะกลัวอยู่ มาดิเราจะไม่เข้ามุมทุกคนเราจะให้เขาเข้าก่อนแล้วเราก็ถอยออกมาผมเริ่มเล่นเป็นแล้วนะ ไม่กลัวหรอกคนเอาอะเจ้า อย่ามาดูถูกข้า ข้านี่คือสำนักเส้าเหรียญเหรียญจือโอ้โห เวรกรรมเหมือนจะแพ้ว่ะทุกคน เหมือนจะแพ้ ได้มุมเฉียบสวย แจม วอดเอามุมมา เอามุมคืนมาเราต้องทำทรงแบบอ่อนแอทุกคนแล้วพองั้นค่อยเก็บทีเดียวนะถึงจะชนะจริงไหม อ่อนแอยังไงไม่ได้นำอยู่เนี่ยทรงแบบอ่อนแอหน่อยนี่เปิดไปเลยโอ้ยโดนเก็บ ได้ก่อนเปรียบเลยมะผมได้เปรียบแล้วหนึ่งครั้งทุกคนจะงงว่าจะเปรียบยังไงไม่รู้ ดูก่อนดูไปก่อนดูไปก่อนเกมนี้มันต้องแบบเพลินๆหน่อยอย่าไปใช้สมองเยอะเกินไปเดี๋ยวผมใช้เองดูนะดูนะค่อยๆเพลินๆไปเลย เป็นไงค่อยๆเพลินๆไปค่อยๆลงกันไปทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆเก็บกันไป เก็บกันไปค่อยๆเข้ากันมาจุกุรุจุกุรุเฮ้ยเมื่อกี้ผมน่าจะให้เขาไปแบบให้เขาไปเสี่ยงภัยกับเราก่อนเนาะคิดว่าไหมทุกคนอย่างแบบเงี้ยแล้วผมก็ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นทีละนิดทีละหน่อย เอากันไปก่อนมาเชื่อมกันไปเขาก็จะเอาตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยตาย เฮ้ยตาย ไม่ได้ดิ อย่ามาทำอย่างนั้นกับเราเสร็จโจเสร็จโจ วู้ วู้ โจไปก่อนเลยโจสวยโจสวยเริ่มคิดหนักแล้ว เสีย10นะเว้ยเสีย10มาเด้เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้เขากดอะไร กดอะไรขึ้น สวยอยู่ ผมก็ได้แค่นี้ มันก็ไม่ได้เท่าต่อละเดี๋ยวทางนี้หน่อยๆไปค่อยๆขยับทีละนิดนะ ค่อยๆกดดันเขาไปก่อนกดดันเขาไปก่อนสวยงามครับสวยงามครับโอ้โหเป็นไงเขาก็ชื่อบอกอยู่ว่าเป็นหมากล้อม ล้อม อ้าวสวยดิ สวย ตาเขาละตรงไหน เยี่ยมโอ้โห ผมมากับยิ้มอย่างเดียววันนี้มันไม่ได้ดีดวงนะบอกเลยว่ามา เดี๋ยวคนดูไม่ชอบคนดูชอบกระจอกผมดูชอบผมเนี่ยผมเป็นกระจอกไงผมดูรู้ผมดูชอบแบบผมแบบอ่อนน่ะอันนี้คือไม่อ่อนไงนี่คือเอายิงไงเดี๋ยวอ่อนให้อ่อนให้เห็นเป็นโปรไฟล์ผู้หญิงเดี๋ยวอ่อนให้กดไปก่อนกดไปก่อนจริงๆผมก็เล่นมั่วนะกดไปก่อนเน้นของเยอะไปก่อนนะ ผมได้เยอะกว่าผมไม่กลัวหรอกครับคิดหนักแล้วดิ3-8อ่ะคิดหนักเลยดินี่อยู่เนี่ยผมเยอะกว่านะกดไปก่อนเลยอุ้ยลืมแต่ผมเยอะกว่านะผมมี9กับ8อ่ะกดไปก่อนเลย โอ้ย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 เอาจริงนะเอาจริงนะอย่าให้เขามา กินเมืองเราได้เอาจริงนะอุ้ยทำไงอ่ะเดี๋ยวนะต้องตรงนี้ดินี่ไง ตายแล้วอุ้ยตายจริงตรงนี้หรอนี่เอาคืนเขาพยายามจะเล่นมุมผมแล้วเนี่ยเอาคืน ทำไงดีวะเนี่ยทุกคนตายแล้วเหมือนจะซวยอ่ะเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ฝันเอาไว้อ่ะ เรียบร้อย <laughs> กูตาย เวทกลับแล้วเวทกลับมันแก้มือได้อยู่นะ จริงจังเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้แล้วแพ้ โอ้ทำไมเล่นเก่งจังเลยอ่ะ <laughs> 31-10 ตาค้างเลยครับพ่อหนุ่มเฮ้ย ไม่แน่ ของแบบนี้มันไม่แน่หรอกทุกคนคือเกมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดวงนะมันอยู่ที่สมอง ตายจบข่าวเลย เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมาของดีๆอ่ะตรงไหนดีตรงนี้เขาก็จะเก็บตรงนี้ใช่ไหมถูกไหมงั้นผมเอาตรงนี้ดีกว่าสวยๆสวยๆเอาไปแบบสวยๆหน่อยตายแล้วข้างบนโดนเก็บหมดหมดที่ไป โดนเก็บจีตรงเนี้ยเอาดิเอาเฉียบไม่ผมเอาตรงนี้ดีกว่า ผมสู้ขาดใจนะ ขาดใจจริงๆนะขาดใจดิ้นเลยนะ เฮ้ยก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบเป็นเรื่องก็แล้วก็แชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไงไว้ตามด้วยคลิปนี้ผมว่าเป็นเกมที่คลายเครียดเล่นแล้ว รู้สึกดีอ่ะ ดูดิใครที่หนึ่งวะเกินไปเกมเพิ่งมาไม่ใช่หรอชนะ410แล้วเนี่ยนะเล่นทั้งวันเลยปะเนี่ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม